ครับคนเดียว
อ้าวสวัสดีครับนี่อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะจะพามาดูที่ติดถนนสายเอเชียเลยโอ้โห ราคาอย่างถูกอะถูกสำหรับท่านที่มองว่าถูกนะนี่ข้างหลังคือสายเอเชียรถเพียบเลยนะครับ เอเชียหมายเลข22ผมอยู่ที่นครสวรรค์นะไปเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพี่เจ้าของกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามมาครับ นี่ให้ดูรถก่อน ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรดูกันเพื่อ การเพลิดเพลินแล้วก็ดูเพื่อกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันนะ ไปเราเดินไปหากัน ปื๊ดมาแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงคุณอะไรครับพี่อะไรฮะ
ครับชื่อพรเทพครับผม
ชื่อเล่นไหม
ชื่อเทพครับผมชื่อเทพครับครับผม
พี่เทพคุณเทพแล้วกันเนาะ คุณเทพเราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้แหละครับ
ครับ
อยู่นครสวรรค์ครับเขาหน่อเขาแก้ว
เขาหน่อเขาแก้ว
ตำบลบ้านครับผม
ตำบลอะไรฮะ
ตำบลบ้านแดนครับ
อำเภอ
อำเภอบรรพตพิสัย
อ๋อแล้วก็นครสวรรค์
ครับผม ครับ
อันนี้มันถนนอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นถนนสายหลักเลยนะครับเอเชีย
สายเอเชียเฮ้ยป้ายอะไรเขาหน่อคืออะไรอะฮะเขาเหน่อเขาหน่อเขาหน่อเนาะ
สายเอเชียเลยครับ ครับผมอันนี้เป็นเขาหน่อก็ข้างในนี่จะเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
คืออะไรครับ
จะมีถ้ำมีค้างคาวออกตอนเย็นแล้วมีลิง
อ๋อ หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อจ้อยครับผม
หลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อจ้อยนี่ดังนะ
ครับผม ดังดัง
ที่บ้านผมนี่รู้สึกว่าเคยมีรูปท่านด้วย
ครับผมครับ
อันนี้ง่ายๆเลยสรุปว่าอันนี้ไปกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
จากนี้ไป กรุงเทพสักกี่กิโล
ก็ประมาณเกือบ300 โลนะพี่เนาะได้อยู่ครับ
แล้วนครสวรรค์ล่ะ
ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ก็40 กว่าโล
แสดงว่าอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ยติดกับอำเภอเมืองนครสวรรค์
ครับ ครับผม
แถวนี้น้ำเคยท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมนะพี่ตั้งแต่ผมอยู่มานี่ไม่ท่วม
อ๋อ 54ก็ไม่ท่วม
ที่บ้านเนี่ยนะไม่ท่วมไม่ท่วม
อันนี้ทั้งหมดเลยไหมที่เราจะขายเนี่ย
ใช่ครับตรงเนี้ยนะครับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ
รวมอาคารเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ย รวมอาคารด้วยครับ
กี่ไร่ครับเนี่ยฮะ
3 ไร่ครับ
ไหนมันอยู่ตรงไหนขออธิบายหน่อยทีฮะ
ครับ
พาไปดูนิดนึง
นี่เดี๋ยวจะดูตั้งแต่ตรงร้านยางนี่นะครับตรงร้านยางนี่เลย
ครับ แล้ว เราคุยกันเพราะเผินก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยในร่มกัน
ครับ ครับได้
เริ่มตั้งแต่ตรงต้น
ตรงต้นเนี่ยต้นไม้นี่ก็ได้ครับเนี่ยตัวเขตเนี่ยนะต้นไม้นี่เลย
แต่ที่เราเนี่ยต้องอยู่หลังเสาไฟแน่นอน
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ จากพูดง่ายๆเลยจากเสาไฟต้นนี้หรือมุมร้านป่ายางเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยาวไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยาวไปยันตรงนู้นเลยครับ เขตต้นไม้ตรงหลังป้ายนู้นเลยนะครับ
ไปดูกันไหม
ได้ครับ
ไปพานำหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยถามราคาแล้วก็ถามว่า ทำไมถึงขายแล้วกันเนาะ
ครับ
หมดนี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่พร้อมตัวอาคารนะครับครับ
ไป โอ้รถเยอะมากเลยอะครับ
ครับ
นี่ขนาดตอนประมาณบ่าย 3เนาะ แล้วเช้าเย็นนี่มันจะขนาดไหนอะ
<laughs> โอ้แดดร้อนเลยรถเพียบเลย
เฮ้ยเบอร์ใครอะครับเนี่ย
นะ ฮะ
เบอร์ใครเขาครับ
อันนี้เบอร์ผมครับ
อ๋อเบอร์ไหนครับ
ครับแล้วก็เบอร์บนนะครับ 087-311-5312
ครับ คือง่ายๆเลย3
ครับผม
ไร่เนี่ยพร้อมอาคารเนี่ยใครจะซื้อเนี่ย
ครับ
โทรมาเบอร์นี้เลย
ได้เลยครับ
แล้วเบอร์ล่างล่ะครับเบอร์ใคร
หรือเบอร์ล่างก็ได้ครับเบอร์พี่สาว
เบอร์พี่สาว
ครับผม
โทรได้ทั้ง2เบอร์เลย
ได้2 เบอร์เลยครับ
ก็คือนี่เลยนะฮะใครผ่านมาเลิฟ
ครับมีตัวร้านกาแฟด้วย
หมดเลยร้านคอฟฟี่
ครับหมดเลย ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูเขตก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยกัน
ได้ครับได้ครับ
นะครับ หน้ากว้างติดถนนนี้ประมาณกี่เมตร
ก็ประมาณเกือบ200 เมตรนะพี่
200เมตร
ครับ200เมตรนะครับ
อ๋อโอ้โหก็ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเห็นได้ข่าวว่าแถวนี้ที่เป่าไม่ถมนะไร่ละ2 ล้านกว่าแล้วฮะ
ครับผมแถวนี้ที่แพงอยู่
ไร่ละ2 ล้านกว่า
<laughs> ไร่ละเกือบ2 ล้านได้
ติดถนนอย่างนี้
ครับ
แล้วถมเยอะไหมครับ
โอ้ก็ถมมาเยอะนะครับตอนเตี่ยอยู่นี่ถมมาหลายบาทเลย
2 เมตรได้ไหม
โอ้ก็สูงนะพี่เยอะเยอะอยู่
สูงเหมือนกัน
ครับสูงเหมือนกันเพราะแต่ก่อนมันตรงนี้
อ๋อ อ่ะไปดูที่อยู่ตรงไหนกัน
นี่นะเขตก็ตรงตั้งแต่ตรงต้นไม้นี่เลยครับนี่
ครับ อ๋อแสดงว่าเขาหน่อเนี่ยเลี้ยวเลยไปหน่อยเดียวใช่ไหมฮะ
เลยไปหน่อยเดียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
เลี้ยวซ้ายเลยตรงนี้เอง
ครับเขานอกก็อยู่ข้างหลังนี่ครับ
นี่ไงฮะ
น่าเห็นวิวเลย
เขาหน่อเพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าแปลงนี้หรือที่ตรงนี้อยู่ตรงไหนให้จับพิกัดคือเขาหน่อ
ครับ ครับผม
บรรพตพิสัยนครสวรรค์
ครับ ข้างบนก็จะมีรอยพุทธบาทอยู่ข้างบนด้วยครับเดินขึ้นเขาได้
ดังครับ วัดนี้เขาดัง
ดังดัง
ถึงตรงไหนฮะตรงต้นนี้เหรอครับ
ครับตรงต้นไม้นี่เลยพี่
อ๋อนี่นะ
เอาคร่าวๆก็ตรงต้นไม้นี่เลยครับ
ครับแล้วก็ตรงเข้าไปเลย
ยาวเข้าไปเลยตรงต้นไม้เลยเป็นรั้วเลย
ครับแล้วก็ไปข้างหลังเลย
ครับข้างหลังเลย
มันก็เป็นเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไปเราไปในร่มกันนะครับ
ครับ
ไปคุยกันในร่มด้วยก็คือหมดนี่ทั้งหมด
ครับ
หมดเนี่ย3 ไร่เนี่ย ยังไม่พูดราคานะถามกันว่าเราขายทำไม
ฮะ
เราขายทำไมครับ
ก็คืออย่างว่าเนาะพี่เนาะลูกหลานเขาก็เยอะของเตี่ยแม่เนาะก็เลยอยากจะแบ่งๆกันครับ
เอาง่ายๆแบบตรงๆเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ของเตี่ย
ครับ เตี่ยครับผม
แล้วตอนนี้เตี่ยท่านไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับเตี่ยเสียไปแล้วครับ
แล้วทั้งพี่เนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
เป็นผู้จัดการมรดกเสร็จปุ๊บพอ ไม่ได้ทำกิจการแล้วเตี่ยไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยขาย
ใช่
พอขายเสร็จปุ๊บก็มีพี่น้องกี่คนครับ
ก็มีตอนนี้ก็เหลืออยู่3 คน
3 คน
ครับ3 คน
เราขายกันแล้วก็แบ่งตรงนี้ไป
ใช่ครับใช่ใช่
เอาแบบตรงๆไปเลย
ครับ
ขออนุญาตพาดูในร้านกาแฟหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไปครับขออนุญาตเดินเลย เนี่ยครับภายในนะครับ อันนี้เจ้าของเบอร์อีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เป็นเบอร์พี่คนหนึ่งเบอร์ที่อยู่ในป้ายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่เบอร์พี่สาวเมื่อกี้ครับ
อ๋อนี่เห็นไหมท่านผู้ชมจะได้รู้จักไว้ว่ามีตัวตนกันจริงนะครับ
ครับ <laughs>
ทั้งหมดนี้ขายเท่าไหร่นะ
15 ล้านนะพี่
15 ล้านเฉลี่ยไร่ละ5
วางไว้ 15 ล้าน
ล้านเนาะ
ครับ
5 ล้านนี่ไม่ใช่ที่เปล่านะ
ครับ
ที่ถมแล้ว
ถมแล้วพร้อมตัวอาคารครับ
ครับเมื่อกี้ผมบอกผมว่าที่เปล่านี้ไร่เท่าไหร่นะ
หมดเลย
แถวนี้
อันนี้ก็ไล่ประมาณ2 ล้านนะ2 ล้าน2 ล้าน
ยังไม่ได้ถม2 ล้าน แต่อันเนี้ยที่มันเป็น5 ล้านเพราะ1มันถมแล้ว
ครับ
2มันมีอาคาร นี่ประเมินเคยประเมินไหมว่ามันสักกี่บาท
ยังไม่เคยลองประเมินเลยพี่
ตอนก่อสร้างไม่รู้ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ยังไม่ลอง
พาชมข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
อ่ะไปครับ เบอร์ผมก็ให้ไปแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ผู้ซื้อก็ติดต่อกันได้โดยตรงเลย ใครขึ้นเหนือนี่ผมว่าต้องผ่านเส้นนี้แหละ
ผ่านเส้นนี้ใช่ต้องผ่านหมดเลย
อันนี้ใครซื้อไปนี่ไปดัดแปลงเป็น
ระวังหลุมนะพี่
อะไรอะร้านกาแฟอะไรได้หมดเลย
อันนี้ก็ร้านกาแฟ
อันนี้คือร้านกาแฟ
ครับ
ข้างหลังนั่นคือโล่งๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ห้องน้ำ15ห้องข้างหลัง
อ๋อโอ้ยอย่างนี้ทำเป็นแหล่งพักซื้อของฝากได้เลย
ได้เลยครับ
สบายเลยเนาะ
ครับ
ก็มีร้านกาแฟแล้วข้างในมีอะไรอีกครับ
ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอาคารนะครับเนี่ย
ตัวอาคารนี้กว้างกี่เมตรนะครับ
ประมาณ22 เมตรนะครับพี่
จากนี้นะ
ครับผมเนี่ยครับ
ไปถึงตรงนู้น
ถึงนู่นเลยครับ
นี่ก็คืออาคารผมว่าสร้างสมัยนี้ โอ้โห5 ล้านอยู่เปล่าก็ไม่รู้เลยฮะ
ครับ
เพราะเหล็กสมัยนี้แพง
ครับ
อ่ะพาไปดูข้างในนิดนึงแต่ขออนุญาตจะไม่เข้าไปลึกมากให้เกียรติผู้อยู่อาศัยแล้วกันเนาะ
ครับ
ข้างในมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
ครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ข้างในมันก็จะโล่งๆเลยครับพี่
โล่งหมดเลย
ครับชั้นบนนี่จะมีประมาณ3ห้องนอนครับ
ข้างบนเนี่ยมี3ห้องนอน
1ห้องน้ำ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูฮะ3ห้องนอน 1ห้องน้ำ
ครับผม ส่วนข้างล่างจะมี1ห้องนอน
ข้างล่างมี1ห้องนอน
2ห้องน้ำ
2ห้องน้ำ
ครับผมแล้วก็
ก็รวมเป็น4ห้องนอน3ห้องน้ำ
ใช่ครับ
ครับกระเบื้องนี่ก็เป็นกระเบื้องเซรามิก
ใช่ครับใช่
ข้างบนก็เป็นลักษณะฝ้าฉาบเรียบนะครับ
ครับ
บันไดนี้ขึ้นทางเดียวใช่ไหมครับ
ทางเดียวครับข้างใน
นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นใครซื้อไปเนี่ยทำเป็นร้านขายของฝากได้
ครับ ได้ครับได้
คิดว่าทำอะไรได้อีกถ้าซื้อไปฮะ
ได้อุปกรณ์การเกษตรก็ได้นะ
แถวนี้มันมีอะไรที่เขาไม่ทำกันบ้าง
ก็พวกของโชห่วยคล้ายๆพวกของซีพีอะพี่พวกของแท้ได้ผมว่าน่าจะได้
ได้ใช่ไหมฮะ ร้านขายปุ๋ยได้ไหม
ได้น่าจะได้
ขายปุ๋ยขายยา ขายของฝากได้หมดเลยนะครับ
ครับ
ปะยางนี่เราทำกันเองอยู่ใช่ไหมฮะ
ทำเองครับผม
เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยพอเตี่ยไม่ได้อยู่แล้วพูดกันตรงๆก็คือเป็นธุรกิจที่ในครอบครัวช่วยกันดูแล
ครับ
เราก็คือจะขายตรงนี้เพื่อ พูดง่ายว่าก็จะไปทำต่างคนต่างฝันกัน
ครับครับ
นะครับ เนี่ยฮะลองดูเอานะ
ครับ
15 ล้านนี่ลดได้ไหม
ได้โทรมาคุยได้ต่อรองได้เลย
ลดแล้วขอที่มาตรงนี้
<laughs> ครับ
อย่าเพิ่งโทรศัพท์กิ้งมาแล้วลดได้เท่าไหร่ เนาะให้มาชมที่จริง
ครับมาดูที่จริงก่อน
ครับก็ มีคนอยู่ที่นี่ตลอด
<laughs> ครับมีตลอดครับผมนอนอยู่ที่นี่ครับ
แต่ก็พยายามจะให้นัดหมายล่วงหน้า
ครับได้ได้ครับ
เนี่ยบรรยากาศผมพยายามจะอธิบายว่ามันอยู่เส้นเมนหลักนะมันกว้างๆนะที่มันแพง15 ล้านที่ท่านคิดเนี่ยมันไม่ได้แพงอะไรมากตรงที่ว่าที่เปล่าที่ไม่ได้ถมก็2 ล้าน 2 ล้านกว่าเนาะต่อไร่ ถ้าไร่ละ3 ไร่ก็ตก6 ล้านเกือบ7 ล้านเลยใช่ไหมที่ดินเปล่าและอีกครึ่งหนึ่งก็คือสิ่งปลูกสร้างมันก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ ก็ลองดูนะใครที่ชอบผมขอเบอร์สักเที่ยวหนึ่ง
ได้ครับเอาเป็นเบอร์ผมนี่ก็ 0873115312ครับครับชื่อเทพครับผมครับ
ครับ เบอร์คุณเทพโดยตรงเลยราคาเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่ว่าราคามา10
ครับผม
ล้านแล้วผมมาบอกเป็น15 ล้าน <laughs> แล้วก็ไปต่อคนซื้อไปต่อคนขายไม่ใช่นะครับ
อ่า
เป็นราคาคุณเทพโดยตรงเลย
ใช่ครับใช่ใช่
เนี่ยตรงๆกันอย่างนี้เลยนะครับเอาให้เห็นสภาพเลยว่าราคาทั้งหมดเนี่ยผมว่าคุ้มอ่ะนะแค่ถนนนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ
ครับ
มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ครับ
ฝากให้ขายได้อะให้มาซื้อให้มาดู
<laughs> ขอให้มาดูหน่อยนะครับครับถ้าสนใจเอามาดูครับเพราะมันใกล้แหล่งสถานที่ท่องเที่ยว
เป็น ครับที่ท่องเที่ยวเมื่อกี้ว่าจะว่าอะไรที่เล่าให้ผมฟัง
ครับตรงเนี้ยเนาะ ก็มา
เขาจะสร้างอะไร
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นทัณฑสถานหนองน้ำขุ่น ครับ
ทัณฑสถาน
ใช่
โอ้น่ากลัวดีอย่างนั้น
ครับแต่คือเขาทำเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบยังไงอะพี่ มีร้านกาแฟร้านอาชีพ
อ๋อ
มีที่ให้อาหารสัตว์
เอาง่ายๆเลยเวลาเขามาเยี่ยมญาติ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
คนที่มาเยี่ยมญาติก็จะมาหาที่พักผ่อน
ใช่ใช่ครับ
มันไม่ได้มีผลกระทบกับเราเขาก็อยู่ภายในของเขาไกลไหมฮะจากนี่
ครับ ใช่ใช่ ประมาณ500 เมตรครับ
500 เมตร
500 เมตรครับ
สร้างเมื่อไหร่ครับ
ก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงสร้างใหม่อยู่ครับ
เตรียมสร้างอยู่
เตรียมสร้างแล้วครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองหาที่ที่มีอนาคตเนาะ
ครับ
แถวนี้นี่พวกมินิบิ๊กซีโลตัสเล็กๆอ่ะเอสเพสมีเยอะไหมฮะ
มีครับ มีอยู่ที่หนึ่งที่สลกบาท ห่างจากตรงนี้ประมาณ20 โลครับ
เอาแล้วถ้าอย่างนี้คนซื้อไปเปิดตรงนี้ก็ได้ดิ
ฮะ
เปิดได้ไหมเปิดพวก เซเว่นเล็กๆบิ๊กซีอะไรเงี้ย
ก็น่าจะได้นะ ครับก็น่าจะได้นะพี่
ผมว่าที่จอด
เพราะส่วนมากผมเนี่ยยังต้องไปซื้อข้าวที่ตลาดนู่นเลย
ก็ลองดูสำหรับนัก
เวลาของกินเนี่ยเวลาพวกข้าวสารอะไรเงี้ยเราผมก็ต้องวิ่งไปซื้อที่นู่น
ครับ
ครับถ้าพูดถึงถ้าเรามาเปิดตรงนี้เลยมันก็จะดีเหมือนกันนะ
อ้าวก็เพื่อเพราะว่า
พวกร้านโชห่วยร้านใหญ่ๆ
เราไปไกลใช่ไหมฮะแล้วคู่แข่งในพื้นที่ไม่มีแล้วก็ที่จอดรถมันโอเคอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
จากนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ขออีกครั้งหนึ่งไปนครสวรรค์40 กิโล
40 กว่าโลครับประมาณนั้น
กรุงเทพก็ตีไว้ 300อาจจะไม่ถึงก็ได้
ครับ 300 ตี 300ใช่
ให้จับวัดเขาหน่อเนาะ
ครับผมเขาหนอเขาแก้วครับผม
วัดเขาหน่อหลวงพ่อจ้อย เขาจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกัน
เขาหนอเขาแก้ว
อ่ะโอเควันนี้เรา3คนก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะใครชอบก็ลองติดต่อพี่เขามาดูแล้วกันเนาะเราขายด้วยความจริงใจเราขายเพราะว่าอยากจะขายกันไม่มีอะไรที่มาแบบ
ครับ
ซ่อนเร้นกันอ่ะวันนี้เราไปดีกว่าเดี๋ยวยังไงท่านผู้ซื้อติดต่อมาแล้วเราค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ